เย็นทุกคนอย่าเสียงดังนะ
นี่คือ การมาดวลระหว่างทหารสองฝ่ายทหารอังกฤษกับเยอรมนี ตอนนี้พวกเขาไม่เหลือกระสุนให้ใช้ เขาต้องชักมีดออกมาเพื่อมาดวลกันว่าใครจะชนะ มาดูกัน เริ่มได้ย่าฝ่ายอังกฤษได้เป็นการ ได้ ต่อสู้ก่อนนะครับ แต่ฝ่ายเยอรมันได้เข้าไปจู่โจมเลยนะครับ ทั้งสองฝ่ายกำลังจะต่อสู้กัน แน่อ่าฮะแกคิดว่าจะสู้ฉันนะหรือเฮ้ยฉันไม่ยอมยา ปามีดไปอี ต่อย เตะ แกคิดว่าจะสู้ฉันได้งั้นหรือออกไป ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย แขนฉันหักด้วยเฮ้ย ทำไงดีวะ แกคิดว่าจะเอาชนะฉันได้งั้นหรือ ฝากไว้ก่อนเถอะฉันจะกลับมาล้างแค้นแน่แกแน่ เออ เฮ้ย โอ้ยฉันไม่สามารถลุกได้เลยนะเนี่ยโอ้ย ทำไงดีวะเนี่ยหมอใครก็ได้ช่วยด้วย หมอ2 1มาแล้วมาแล้วมานี่ เนี่ยอ่ะ ไปแล้วลุกขึ้นโอ้ย ขอบคุณนะหมอ ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้คงถึงเวลาที่ผมต้องต่อสู้แล้ว จะรีบไปไหนล่ะ ตอนนี้สงคราม ตอนนี้ยังเดือดอยู่เลยนะ นายคิดว่าจะไปจริงนะฉันจะไป แม้แต่ถ้าหมออยู่ข้างๆผมก็คงจะรอด โอเคถ้างั้น ไม่รู้สิ โอเค เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ โอเค หวังว่านายจะไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้ย ไปแล้วไปต่อพวกเราต้องขึ้นไปยึดพวกมันไปยึดจุดของศัตรู นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่จะปล่อยชีวิตของเขาไปตลอดกาล เราต้องไปยึดตรงนั้นแล้วว้าย โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 อะไรวะเน เนี่ย และจังหวะนั้นทหารนายหนึ่งของเยอรมัน ก็ได้เกือบจะสังหารเขาโดนนั่นนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันขึ้นมาแล้ว โอ้ยโอ้ย แก ตายไปซะ โอ้ไม่โดนเหรอ แกรู้จักไหม ว่าฉันคือใคร ฉันไม่รู้จักแก แกจะมาถามทำไมวะ โดยที่เราก็ไม่ใช่พวกเดียวกัน แกคิดว่าจะผ่านฉันไปได้งั้นหรือ ต้องสู้กับฉันก่อนเถอะ ก็ได้ ก็แค่ง่ายๆแค่ที่จะมาสู้กับฉัน
ว่าไงลูก
ย่า เออ ฝากไว้ก่อนเถอะโอ้ย นี่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มีมอ
โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย หมอช่วยด้วย เอ๊ะ มันไม่มาวะ ไม่นะ อย่าบอกนะว่าไอ้พวกเยอรมันมันฆ่าหมอไปแล้วอ่ะ อีไม่แต่ แกรู้อะไรไหมว่าหมอแกตายแล้วอ่ะ ฮะ ขนาดนี้ยังไม่รู้เลยเหรอช่างบ้าจริงๆไอ้พวก โอ้ยไอ้บ้า แต่อย่างน้อยฉันก็ยัง ล้างแค้นแกได้นะ ตายซะเถอะ ย่า ไอ้ สุดท้ายแกก็ไม่สามารถล้างแค้น ได้หรอก โอ้ย ขอให้ไม่ได้โชคดีล่ะพวก ไอ้บ้าเอ้ย ฉันน่าจะตายในสนามรบในครั้งเนี้ย รอความตายเถอะ
แก้มมาเซ็นนี่หน่อยลูก เซ็นนี่หน่อยเดี๋ยวจะได้
ฉันต้องทำการจบชีวิตตัวเองใช่ไหม
เซ็นนี่หน่อยจะได้ไป
ก็ได้ว่ะ ฉันจะจบชีวิตตัวเองเพื่อให้ฉันไม่ต้องมีความเจ็บปวดแล้ว ก็ขอให้โชคดีละ
มันยืด
ว่าฉันจะไม่เป็นไรหรอกนะในชาตินี้ สนามรบทุกอย่างจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคน ไปอย่างยิ่งเลย วันดีคืนดีตรงนั้นก็ตายกันทั้งหมดเลย หลังจากที่ข่าวนี้ถูกแพร่กระจาย ทุกคนก็ได้แต่ร้องหัวเราะค่ะ เพราะหมอคนนั้นเขาเป็นผู้กล้าที่ช่วยทหารผ่านศึกมาทุกอย่างแล้ว ในครั้งนี้พวกเราอยากจะมาขอพรให้เขา ให้พระเจ้าขึ้นไปรับวิญญาณของเขาด้วย ในครั้งนี้ นี่คือทหารที่ผ่านศึกมาหลายๆคน ต่างก็แสดงความเสียสละของหมอมาก หมอเขาช่วยทหารผ่านศึกไว้เยอะมาก ในครั้งนี้เราจะมาอวยพรให้เขากัน ไม่เป็นไรนะทุกคน ถึงแม้หมอนั้นจะตาย หมอนั้นก็อยู่ในหัวใจของพวกเรา แม้แต่หมอคนนั้นจะตาย เราก็ต้องอยู่ตลอดไป ถ้าพวกคุณทำไงก็ได้ ให้พวกคุณสบายใจ ยังไงก็เถอะ ถึงแม้ทหารผ่านศึกทั้งหลายจะรอดจากสงคราม สุดท้ายหมอคนนั้นก็ต้องไปตายในสงคราม โอเค เช็ดน้ำตาก่อน โอเค ก็นี่แหละ สงครามที่อาจจะเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นอยู่ได้เป็นทุกครั้งอยู่แล้ว สงครามโลกครั้งที่ 1 ในสงครามครั้งนี้ ได้ตอนนี้ทุกคนก็ได้แบบซาบซึ้งในหัวใจของหมอมาก ที่เขาพลีชีพ หรือเขาได้ทำการฆ่าตัวตายเพราะเนื่องจากเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เขาก็ได้ทำการจบชีวิตเพื่อเขาจะไม่ได้เจ็บปวด แต่ทุกคนไม่ก็ต่างแสดงความเสียใจเหมือนกัน สงครามเรื่องนี้ได้หยุดลง ฝ่ายเยอรมันพ่ายแพ้ ฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะ และเรื่องนี้ก็ได้จบลง